กราบสวัสดีทีมอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับนะครับน้องๆนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันทุกคนเลยนะครับ ผมแพทย์แผนไทยสุเมธีนามเกิดครับ หรือเรียกสั้นๆว่าหมอโอ๊ตก็ได้ครับ ผมเป็นศิษย์แพทย์แผนไทยบัณฑิตนะครับจากวิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกรุ่นที่ เก้า นะครับ แล้วก็ได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับในปี สองห้าห้าแปด นะครับผม แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยผมรับราชการในตำแหน่งแพทย์แผนไทยปฏิบัติการนะครับประจำโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขครับ ครับผมสำหรับทักษะที่จำเป็นและสำคัญสำหรับผมในปัจจุบันนี้นะครับผมคิดว่ามีอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือทักษะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรื่องที่ สอง คือทักษะทางด้านภาษานะครับ เพราะผมเชื่อว่าทักษะ สอง อย่างนี้จะช่วยทำให้ชีวิตเราเนี่ยหรือแม้แต่การเรียนเราเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วราบรื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ผมยังเชื่อว่าจะเป็นตัวกลางนะครับในการเปิดโอกาสทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ดีในอนาคตครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างนะครับ เราต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับ พอเราวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องลงมือทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือทำเลยเนี่ยโอกาสสำเร็จมันก็จะคือศูนย์นะครับผมดังนั้นเนี่ยการลงมือทำสำคัญที่สุดนะครับผมแล้วก็ในช่วงโควิดแบบนี้อยากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเอง ดูแลคนใกล้ตัว แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากหมอโอ๊ตครับขอบคุณครับ